ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคปัจฉิมบทสงครามสามจักรวรรดิตอนที่ 34 ศูนย์บัญชาการภาคีเหยียนตั้งอยู่ในจักรวรรดิเจียนหมา ฐานะที่เป็นกลุ่มอิทธิพลยักษ์ใหญ่ของจักรวรรดิ ขนาดของภาคีเหยียนในวันนี้ย่อมห่างไกลจาก1 ปีก่อนเป็นธรรมดาใจกลางจักรวรรดิที่กว้างใหญ่ไพศาลภาคีเหยียนแทบจะยึดครองพื้นที่ถึง1 ใน 3พวกเขาแบ่งงานชัดเจนเพื่อเสริมสร้างพละกำลังให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นโรงโอสถเป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญแทบจะเป็นอันดับต้นๆของภาคีเหยียนหลังจากทำการหลอมสร้างโอสถส่งไปที่โรงวานิชหลังจากนั้นโรงวานิชก็จะส่งไปที่โรงประมูลของตระกูลหมี่เทอเอ๋อเพื่อจัดจำหน่ายต้องบอกว่าภาคีเหยียนทุกวันนี้อย่างรากลึกในจักรวรรดิเจียนหมาทุกคนในจักรวรรดิเจียนหมาแทบจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักภาคีเหยียนเหล่าบรรดากลุ่มอิทธิพลบางส่วนที่รอดูทิศทางลมหรือยังไม่กล้าเข้าร่วมกับภาคีเหยียน พอเวลาผ่านไปคนเหล่านั้นก็เริ่มทยอยมาสวามิภักดิ์ต่อภาคีเหยียนมากยิ่งขึ้น พินิจจากสภาพปัจจุบันสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าภาคีเหยียนจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าสำนักม่านเมคาในอดีตหลายต่อหลายเท่าโรงโอสถตั้งอยู่ใจกลางนครหลวงต้องบอกว่าทุกวันนี้มีนักปรุงโอสถมาพำนับพักแรมรวมไปถึงบางคนก็มาเพื่อแลกเปลี่ยนของที่ตนเองอยากได้โรงโอสถทุกวันนี้คับคั่งด้วยสูตรโอสถที่แปลกพิสดารสมุนไพรที่หาได้ยากยิ่ง ถือได้ว่าเป็นแหล่งรวมของหายากสำหรับนักปรุงโอสถอีกที่หนึ่งเลยก็ว่าได้สำหรับของหายากที่เหล่านี้มาจากไหนบ้างก็มาจากเหล่าบรรดาคนที่เก็บสะสมไว้โดยที่พวกเขาเนี่ยไม่รู้ถึงคุณค่าของมันหรือบางคนอาจจะไม่ถูกโฉลกกับของต่างๆเหล่านั้นบางคนอาจจะมองว่าไร้ค่าไม่เหมาะกับตนเองพวกเขาก็เลยนำมาแลกเปลี่ยนที่โรงโอสถแห่งนี้ แน่นอนว่าของดีของพิเศษต่างๆเนี่ยก็ต้องมีราคาตอบแทนเพื่อแลกกับของสิ่งนั้นและยิ่งเป็นนักปรุงโอสถด้วยกันแล้วราคายิ่งย่อมไม่ถูกอย่างแน่นอน อาศัยสงครามสามจักรวรรดิที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ทำให้ทางจักรวรรดิเจียนหม่าและภาคีเหยียนเริ่มมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นและบวกกับนโยบายใหม่และวิธีการค้าใหม่ๆที่ทางจักรวรรดิเจียนหม่าได้นำเสนอออกมาก็ทำให้เป็นที่น่าสนใจต่อคนจากจักรวรรดิข้างเคียงมากยิ่งขึ้นหลังจากนั้นไม่นานคนจากจักรวรรดิข้างเคียงก็แวะมาชมแวะมาซื้อสินค้ารวมไปถึงแวะมาประมูลของต่างๆมากยิ่งขึ้นทำให้ตอนนี้จักรวรรดิเจียนหม่าเฟื่องฟูมากกว่าแต่ก่อนหลายต่อหลายเท่าและที่สำคัญเข้าไปอีกก็คือ ความเจริญรุ่งเรืองของโรงโอสถตอนนี้สามารถพูดได้เต็มปากว่าเจริญรุ่งเรืองกว่าสมาคมนักปรุงโอสถสมัยก่อนไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่าต้องบอกว่าโรงวานิชตอนนี้ที่มีความคึกคื้นเป็นอย่างมากแต่โรงโอสถเองก็มีความคึกคื้นไม่ต่างกันแต่จะมีสถานที่หนึ่งที่มีไว้เพื่อสำหรับนักปรุงโอสถในการปรุงโอสถโดยเฉพาะสถานที่นี้จะไร้ซึ่งความวุ่นวายภายในห้องปรุงโอสถของเหล่าบรรดานักปรุงโอสถภาคีเหยียนจะมีห้องส่วนตัวหรือห้องที่ใช้รวมกัน และที่สำคัญจะคอยมีคนรับใช้2คนที่คอยนำสมุนไพรต่างๆที่นักปรุงโอสถต้องการมาให้อย่างไม่ขาดสาย และที่สำคัญเข้าไปอีกภายในห้องนั้นกลับสร้างมาจากหินสีม่วงที่หายากอย่างยิ่ง แน่นอนว่าหินสีม่วงนี้คุณสมบัติของมันก็คือการทำให้ความร้อนที่อยู่ภายในไม่รั่วไหลสู่ภายนอกส่วนราคาค่างวดของมันนั้นก็แพงตามไปด้วยเพราะเป็นสิ่งที่นักปรุงโอสถบางคนต่อให้ปรุงยาตลอดทั้งชีวิตก็อาจจะไม่สามารถสร้างห้องโอสถที่สร้างมาจากหินสีม่วงนี้ได้ดังนั้นครับนี่ก็เป็นการบอกถึงความมั่งคั่งของภาคีเหยียนและทางด้านโรงโอสถว่ามีมากขนาดไหนเวลานี้ภาคีเหยียนร่ำรวยเป็นอย่างมากดังนั้นการจะสร้างห้องปรุงโอสถชั้นสูงที่มีหินสีม่วงแบบนี้หลายห้องขึ้นมาจึงไม่ใช่เรื่องยากลำบากสำหรับภาคีเหยียนแม้แต่น้อยนิดทว่าห้องปรุงโอสถชั้นสูงแบบนี้สามารถใช้ได้เพียงนักปรุงโอสถระดับ4ขึ้นไปส่วนนักปรุงโอสถระดับธรรมดาต้องไปใช้ห้องรอบนอก ทีแรกก็สร้างความไม่พอใจให้กับเหล่าบรรดานักปรุงโอสถ แต่พอเวลาผ่านไปพวกเขาเริ่มปรับตัวได้มันกลับกลายเป็นแรงจูงใจที่ทำให้พวกเขาขยันหมั่นเพียรในการฝึกฝนปรุงโอสถเพื่อเลื่อนระดับชั้นจะสามารถใช้ห้องดังกล่าวได้แน่นอนว่าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลอุบายสำหรับทำให้นักปรุงโอสถเหล่านั้นขยันหมั่นเพียรและมีแรงจูงใจในการที่จะเลื่อนระดับชั้น หลังจากเวลาผ่านไปเรื่อยๆพวกเขาก็คิดอย่างเดียวว่าสักวันหนึ่งจะต้องไปใช้ห้องระดับสูงให้ได้ไปสัมผัสกับคุณสมบัติของห้องระดับสูงที่มีมากมายก่ายกองให้จงได้บริเวณกึ่งกลางของห้องปรุงโอสถชั้นสูงจะมีห้องปรุงโอสถห้องหนึ่งที่มีสีม่วงทั้งห้องและห้องปรุงโอสถนี้สามารถใช้ได้เฉพาะเสี่ยวเหยียนฟาหมาและนักปรุงโอสถระดับ5ขึ้นไปที่จะสามารถมาใช้ได้ ส่วนคนอื่นไม่สามารถใช้ได้ไม่สามารถเข้าใกล้ได้ไม่ว่าจะเป็นนักปรุงโอสถหรือคนที่เข้ามาเยี่ยมชมก็ตามถือว่าเป็นห้องที่มีความเป็นส่วนตัวสูงที่สุดภายในห้องปรุงโอสถจะมีเวรยามคอยรักษาการอยู่ด้านนอกเพื่อไม่ให้ใครมารบกวนสมาธิสำหรับนักปรุงโอสถที่กำลังทำการนะครับปรุงโอสถอยู่และตอนนี้ภายในห้องดังกล่าวก็มีแท่นที่มีไว้สำหรับการวางสมุนไพรและวางเตาแสงหลากสีกระจายออกมาจากในนั้นและตอนนี้เตากั่นหลายใบก็กำลังถูกจุดไฟขึ้นมาอุณหภูมิภายในนั้นเปรียบเสมือนเตากั่นเตาหนึ่งเลยก็ว่าได้รอบๆแท่นหินนะครับยืนอยู่ด้วยเหล่าบรรดาเนี่ยนักปรุงโอสถหลายคนพวกเขาตอนนี้กำลังควบคุมเปลวเพลิงที่อยู่ภายในเตากั่นบวกกับการสลับท่ามือนะครับเพื่อทำการหลอมประสานทางด้านสมุนไพรที่อยู่ภายในนั้นหลังจากการสลับท่ามือไปหลายครั้งสมุนไพรที่อยู่ภายในนั้นก็เริ่มถูกหลอมละลายออกมาอย่างช้าๆฮ่าฮ่าวิธีแบ่งงานการทำของประมุขภาคีมีประโยชน์ไม่น้อยจริงๆโอสถกลืนอายุที่เดิมทีนักปรุงโอสถระดับ5เหล่านี้ยากจะหลอมสร้างได้สำเร็จหลังใช้วิธีที่ประมุขภาคีแนะนำอัตราความสำเร็จกลับสูงขึ้นไม่น้อยฟ้ามายิ้มแบบมีความสุขขณะมองวัตถุดิบเหล่านั้นถูกหลอมละลายในเตากันแล้วก็หันศีรษะเล็กน้อยยิ้มบอกกับเสี่ยวเหยียนด้านข้างพอเสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนั้นหลังจากที่จดจ้องอยู่กับสมุนไพรที่อยู่ภายในเตากันเขาก็จะหัวเราะเบาๆไม่ได้การปรุงโอสถเกินอายุเหล่านี้หากไม่เกิดข้อผิดพลาดใดๆก็จะสามารถปรุงออกมาได้1เม็ดภายในเวลา5วันตอนนี้ปรุงออกมาได้2เม็ดแล้ว มอบให้เหล่าเก็บรักษาชั่วคราวการฝึกอบรมหน่วยกล้าตายควรเริ่มลงมือได้แล้ว การคัดเลือกหน่วยกล้าตายไม่เป็นปัญหาขอเพียงมีโอสถชนิดนี้มากพอภายในครึ่งปีภาคีเหยียนเราจะมีผู้แข่งกล้าระดับกษัตริย์เพิ่มขึ้นอีก10คน พวกเราจะพยายามเร่งมือเต็มที่ถ้าข้าและผู้อาวุโสฟ้ามามีเวลาว่างก็จะช่วยปรุงด้วย แต่ข้าอยู่ในภาคีเหยียนไม่นานอีกสักพักก็ต้องจากไปถึงตอนนั้นทุกอย่างคงได้แต่พึ่งพาผู้อาวุโสฟ้ามาแล้วเซียวเหยียวกล่าวออกมาด้วยเสียงเคร่งขรึมเนื่องจากว่าถ้าเซียวอี้เซียนส่งข่าวมาเขาก็ต้องจากไปโดยทันทีแล้วเรื่องภายในภาคีเหยียนก็ต้องให้ผู้อาวุโสให้เรากับฟ้ามาเป็นคนดูแลต่อดังนั้นครับเสี่ยวเหยียนก็เลยไม่สามารถมีเวลาเนี่ยจะอยู่ภายในนั้นได้ดังนั้นเสี่ยวเหยียนก็เลยเป็นเพียงเถ้าแก่แต่ในนามครับคือจัดตั้งภาคีไว้แล้วก็ให้คนอื่นดูแลต่อไปนะครับโอเคครับเราก็เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าดีกว่านะครับวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันถ้ามีเวลาว่างผมจะใส่เวลาเพิ่มให้นะครับนะไปแล้วครับ